นิทานเรื่องเนกขัมมะอุปบารมี อานิสงส์แห่งการบวชของฤาษีหัตถิปาละ พระเจ้าเอสุการีราชทรงเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสีแคว้นกาสี พระองค์มีปุโรหิตคนหนึ่งเป็นพระสหายสนิท ทั้งสองไม่มีโอรสธิดา เลยปรึกษากันว่า จะทำอย่างไรดีเราไม่มีลูกกันเลย พระเจ้าอยู่หัวจึงรับสั่งว่า เอาอย่างนี้ หากเพื่อนมีลูกชาย เราจะยกราชสมบัติให้ครอง ถ้าเรามีลูก ลูกเราต้องได้รับมรดกของท่านด้วย ต่อมาท่านปุโรหิตพบหญิงเข็นใจคนหนึ่ง มีลูกถึง7 คน พ่อก็ไม่มีตัวตนปรากฏอยู่ จึงถามว่า แม่มหาจำเริญ เจ้าได้ลูกมาอย่างไร หญิงนั้นก็ตอบว่า อีฉันบวงสรวงเทวดาที่ต้นไทรนี้ ท่านปุโรหิตทรงไปเกาะกิ่งไทรประกาศว่า ข้าแต่เทพพยดา พระเจ้าอยู่หัวถวายเครื่องพลีกรรมแก่ท่านปีละ1,000 กษาป ทำไมท่านไม่ถวายโอรสแด่พระเจ้าอยู่หัว ส่วนหญิงเข็นใจนั้นทำอะไรให้ท่าน ท่านจึงให้ลูกเธอถึง7 คน ถ้าท่านไม่ถวายพระราชโอรสแด่พระเจ้าอยู่หัวแล้ว อีก7 วัน เราจะมาโค่นต้นไทรนี้ สับเป็นท่อนๆ ทำอยู่อย่างนี้ถึง6 วัน ในวันที่6จึงประกาศว่า ข้าแต่เทวดาผู้ประเสริฐ พรุ่งนี้ถ้าท่านไม่ถวายพระราชโอรสแด่พระเจ้าอยู่หัวแล้ว เราจะยกพวกถือมีดขวานมาตัดสับเป็นท่อนๆ พอวันรุ่งขึ้นปุโรหิตจึงพาพวกถือมีดขวานไปยังต้นไทร แล้วก็จับกิ่งเขย่าแล้วก็ประกาศว่า เอาละท่าน วันนี้แล้วที่ท่านไม่ถวายโอรสแด่พระเจ้าอยู่หัวของเรา เราจะจัดการกับท่านณบัดนี้ละ ฝ่ายเทวดาผู้สถิตอยู่ณต้นไทรนั้น จึงรีบไปหาท้าวจตุมหาราชขอให้ช่วย แต่ท้าวจตุมหาราชไม่สามารถจะช่วยได้ รุกขเทวดาจึงไปหายันเสนาบดี ก็ช่วยไม่ได้ จึงเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชดำริว่า พระเจ้าเอสุการีราช จะได้พระโอรสผู้สมควรหรือไม่ ทรงทราบว่าเทพบุตร4 องค์ มีบุญญาธิการมาก สมควรจะไปเกิดในราชตระกูลได้ เพราะเทพบุตรทั้งสี่องค์นั้นเป็นช่างหูกในกรุงพาราณสีนี้ ทุกคนแบ่งทรัพย์ที่หามาได้โดยสุจริตออกเป็น5ส่วน ใช้สอย4ส่วนเอาไว้ทำบุญส่วนหนึ่ง เมื่อสิ้นชีพแล้วก็ได้มาอุบัติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถึงความสิ้นอายุแล้วจะจุติไปอุบัติในสวรรค์ชั้นสูงต่อไป แต่ท้าวสักกะโปรดให้มาเฝ้า ตรัสขอให้มาเกิดในมนุษย์โลก เทพบุตรทั้งสี่องค์รับเทพองค์การแล้ว ถวายบังคมทูลพระกรุณาว่า ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขอประทานพรว่า ถึงแม้ไปเกิดแล้วก็ตาม ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องขอออกบวชแต่หนุ่มๆรุกขเทวดาให้เทพบุตรเหล่านั้นมาเกิดในครรภ์ภริยาพราหมณ์ปุโรหิตตามลำดับ ลูกคนที่หนึ่งมีชื่อว่าหัตถิปาลกุมาร ลูกคนที่สองมีชื่อว่า อัสสปาลกุมาร ลูกคนที่สามมีชื่อว่า โคปาลกุมาร ลูกคนที่สี่มีชื่อว่าอชปาลกุมาร ท่านปุโรหิตไม่อยากให้ลูกออกบวช จึงคิดป้องกัน ไม่ต้องการให้ลูกเห็นนักบวชเลย ทั้งขอร้องให้นักบวชออกจากราชอาณาจักรด้วย ด้วยเหตุที่ปุโรหิตตามใจลูกมาก ทั้งลูกก็ไม่เห็นพระเลย จึงพากันประพฤติตัวเกเร เที่ยวระรานชาวบ้านทั่วไป ชาวบ้านไม่กล้าต่อกรเพราะเป็นลูกของท่านปุโรหิต พอลูกเติบโตขึ้นอายุประมาณ16 ปี คิดว่าถ้าขืนให้ครองเมืองก็คงจะเบียดเบียนชาวบ้านชาวเมืองให้เดือดร้อนกันทั่วไปแน่ ถ้าให้เห็นพระก็จะพากันบวชเสียหมด ถ้าลูกเราบวชหมดชาวเมืองก็จะกำเริบเสบสาร จะต้องทดลองดูก่อน พระเจ้าอยู่หัวกับปุโรหิตจึงปลอมตัวเป็นดาบส เที่ยวภิกขาจารมาจนถึงประตูเรือนหัตถิปาลกุมาร พวกกุมารเห็นบรรพชิตเท่านั้น ก็เกิดความเลื่อมใส นิมนต์ให้เข้าไปในเรือน ทำความเคารพด้วยดี กล่าวคำอ่อนหวานว่า ท่านผู้เจริญ นานนักหนาแล้วข้าพเจ้าเพิ่งได้พบท่านพราหมณ์ผู้ลอยบาปแล้ว มีผิวพรรณงดงามดั่งเทวดา ข้าพเจ้าพึงได้เห็นท่านผู้ประพฤติธรรม นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด เป็นอยู่โดยธรรม โปรดรับอาสนะน้ำใช้น้ำฉันผ้าเช็ดเท้า และยาหยอด ข้าพเจ้าจัดไว้ถวายพร้อมแล้ว หัตถิปาลกุมารกล่าวเชื้อเชิญฤาษีปลอมทั้งสองเป็นรายองค์ ฤาษีปลอมจึงถามว่า พ่อหัตถปาละ ท่านรู้จักเราทั้งสองว่าเป็นใครกัน ท่านจึงได้เชื้อเชิญเราอย่างนี้ หัตถิปาลกุมารตอบว่า ข้าพเจ้าสำคัญว่าท่านเป็นฤาษีมาจากป่าหิมพานต์ ท่านปุโรหิตจึงกล่าวว่า พ่อคุณเอ้ยเราไม่ได้เป็นฤาษีชีไพรที่ไหนดอก พระองค์นี้คือพระเจ้าเอสุการี เราคือบิดาของเจ้า หัตถิปาลกุมารจึงถามว่า เพราะเหตุไรคุณพ่อกับพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงปลอมตัวมาอย่างนี้ ปุโรหิตก็ตอบว่า เพื่อจะทดลองดูว่า เมื่อเจ้าเห็นฤาษีเช่นนี้แล้วถ้าเจ้าไม่พอใจจะบวช เราก็จะจัดการราชาภิเษกเจ้า ในราชสมบัติ หัตถิปาลกุมารตอบว่า ท่านพ่อข้าพเจ้าไม่ต้องการราชสมบัติ ข้าพเจ้าจะบวช ท่านปุโรหิตจึงชี้แจงว่า หัตถิปละลูกรัก เจ้าจงเรียนวิชา จงแสวงหาทรัพย์ มีลูกมีเมียสืบสกุลก่อน จงเสวยมนุษย์สมบัติก่อน ควรบวชเอาตอนแก่จะได้สำเร็จประโยชน์ดี อริยชนสรรเสริญผู้บวชเช่นนี้ หัตถิปละก็ตอบว่า ท่านพ่อ วิชาความรู้ลาภผลเป็นของไม่จริง ห้ามความแก่ไม่ได้ ลูกเมียก็ห้ามไม่ได้ สัตบุรุษท่านสอนให้ละวางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส คนเราจะดีชั่วอย่างไรก็เพราะกรรมที่ตัวทำนี่เอง พระเจ้าเอสุการีมีพระดำรัสว่า คำของเจ้าที่ว่าคนเราจะดีชั่ว ก็เพราะกรรมที่ตัวเองนั้น เป็นคำจริงแท้แน่นอน พ่อแม่ของเจ้าก็แก่เฒ่าแล้ว แต่อยากจะเห็นเจ้ามีอายุยืนถึง100 ปี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หัตถิปลกุมารกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า ขอเดชะ ความเป็นเพื่อนกับความตายเป็นไมตรีกับความแก่ พึงมีแก่ผู้ใด หรือแม้ผู้ใดจะพึงรู้ว่าเราจักไม่ตาย บิดามารดาก็จะพึงเห็นผู้นั้นซึ่งมีอายุยืน100 ปี ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ชราพยาธิความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วย ย่อมนำชีวิตสังขารเข้าไปสู่อำนาจมัจจุราช อันกระทำซึ่งที่สุดติดต่อกันไป เหมือนคนถ่อเรือข้ามน้ำ รับคนฝั่งนี้ไปส่งฝั่งโน้นฉะนั้น เมื่อหัตถิปลกุมารแสดงถึงชีวิตสังขารแห่งสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นของนิดหน่อยแล้ว กราบทูลต่อไปว่า ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้โปรดอยู่เป็นสุขเถิด ชราพยาธิมรณะ ไล่ต้อนข้าพระพุทธเจ้าอยู่ทุกวัน แม้ขณะที่กำลังกราบทูลอยู่นี้ ก็ไล่ต้อนอยู่ทุกขณะไม่ว่างเว้นเลย ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอย่าได้ทรงประมาทเลย แล้วถวายบังคมลา พาบริวารของตน ละราชสมบัติออกไปบวชยังฝั่งแม่น้ำคงคา ในดินแดนหิมพานต์ เจริญกสิณบริกรรม คือเพ่งดินน้ำเป็นต้น มีความคิดว่าน้องชายเราทั้งสามคน ก็จะพากันออกบวช พระเจ้าอยู่หัวกับพ่อเราก็จะออกบวชเหมือนกัน เมืองพาราณสีจะว่างเปล่า เราก็จะสั่งสอนประชาชนคนทั้งหลายอยู่ณที่นี้ วันรุ่งขึ้นพระเจ้ากรุงพาราณสีกับปุโรหิตตรงไป หาอัสสปาลกุมาร ได้รับคำตอบว่า กามทั้งหลายดุจดังเปลือกตมเพราะกรบสัตว์ให้ติดอยู่ในภพ ได้ชื่อว่าปริปะ เพราะทำให้สัตว์จมอยู่ดิ่งลง ทำให้สัตว์ติดอยู่เป็นที่ตั้งแห่งความตาย คนทั้งหลายที่ติดอยู่ในกามก็ไปนิพพานไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่อาจรับราชสมบัติซึ่งเปรียบดังน้ำลายที่เขาบ้วนทิ้งแล้วได้ ขอเดชะเมื่อก่อนข้าพระพุทธเจ้าเคยทำบาปหยาบช้ามาแล้ว ผลกรรมนั้นจึงยึดข้าพระพุทธเจ้าไว้ ข้าพระพุทธเจ้าจะพ้นก็หาไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ยอมทำบาปกรรมอีกเลย ญาติของข้าพระพุทธเจ้า กับมิตรสหายของข้าพระพุทธเจ้า จงอยู่เป็นสุขเถิด ชราพยาธิมรณะกำลังไล่ต้อนข้าพระพุทธเจ้าอยู่ทุกขณะ คนเลี้ยงโคไม่เห็นโคที่หายเข้าป่าไปฉันใด ประโยชน์ของข้าพระพุทธเจ้า ก็หายไปแล้วฉันนั้น ทำไมเล่าข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ติดตามหาต่อไป พระเจ้าอยู่หัวกับปุโรหิตปรึกษากันว่า เห็นจะฝืนไม่ได้แน่ จึงพากันไปทดลองโคปาลกุมาร และอาชปาลกุมารตามลำดับ โคปาลกุมารทูลว่า คนหยุดงานที่ควรทำย่อมเสื่อมจากงานที่ควรทำ ในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปอีก ธีรชนรู้ว่าสิ่งใดเป็นอนาคต สิ่งนั้นยังไม่มี ไม่เป็นยังไม่มาถึง ควรบรรเทาความพอใจในกามเสียเถิด แล้วไม่ยอมรับราชสมบัติ จะออกบวชเช่นกัน เมื่อไปหาอาชาปรกุมารก็ได้รับคำตอบว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพบหญิงสาวคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตา กิริยามารยาท พอใช้ได้ ดวงตาเหมือนกลีบการะเกด เธอตายเสียตั้งแต่ยังสาวรุ่น ยังไม่ทันไรเลย เด็กหนุ่มชาติตระกูลดีหน้าตาหล่อเหลา น่าดูน่าชม สีตาเหลืองดังทอง หนวดเคราเกลี้ยงเกลาละเอียดอ่อนคล้ายดอกคำฝอย เด็กหนุ่มอย่างนี้ก็ยังตาย ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าขอลาบวชละ ท่านปุโรหิตปรึกษากับนางพรามณีว่า แม่มหาจำเริญ พืชที่ได้ชื่อว่ารุกขชาติหรือต้นไม้ แต่ชาวโลกเขาเรียกต้นไม้ที่หมดกิ่งหมดใบว่าตอไม้อยู่ทุกวันนี้ ลูกทิ้งเราไปแล้ว เราก็ควรจะบวชเหมือนกัน และชวนกันออกไปบวชเจริญสมณธรรม นางพรามณีอุทานว่า นกกระเรียนทั้งหลาย บินไปได้ไม่ติดอยู่ในอากาศฉันใด เมื่อหมดหน้าฝน หงส์ทั้งหลายก็ทำลายข่ายที่แมงมุมทำไว้ฉันนั้น ลูกผัวเราบวชหมด เราก็ควรจะบวชเหมือนกัน แล้วก็พากันออกบวช พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงทราบเช่นนั้น จึงโปรดให้ขนทรัพย์สินเงินทองของปุโรหิตเข้าคลังหลวง เมื่อพระอัครมเหสีทรงทราบ จึงรับสั่งถามอมาตย์ว่า ท่านปุโรหิตไปไหน เมื่อทรงทราบแล้ว จึงทรงพระดำริว่า พระเจ้าอยู่หัวของเรานี้ช่างเขลาเหลือเกิน ไปขนเอาสมบัติที่เจ้าของทิ้งมาไว้ได้ เท่ากับขนเอาเชื้อไฟเข้ามาไว้ แล้วเข้าไปเฝ้ากราบบังคมทูลว่า ฝูงแร้งเหล่านั้น ครั้นกินเนื้อแล้วก็สำรอกออกเสีย จึงบินไปในอากาศได้ ส่วนแร้งเหล่าใดบริโภคแล้วไม่สำรอกออก แร้งเหล่านั้น ก็มาถึงมือหม่อมฉัน ปุโรหิตได้สำรอกกามสมบัติทิ้ง แล้ว แต่ทูลกระหม่อมกลับไปเก็บเอามาไว้ คนใดกลืนของกินที่เขาสำรอกแล้ว คนนั้นบัณฑิตไม่สรรเสริญ พระเจ้ากรุงพาราณสีตรัสว่า ดูก่อนพระเทวี คนที่มีกำลังมากจับคนที่มีกำลังน้อย ซึ่งกำลังจมอยู่ในเปลือกตมอันลึกล้ำ ที่ผมหรือมือพยุงยกขึ้นได้ฉันใด เธอก็ได้พยุงฉันขึ้นจากเปลือกตมคือกามได้ฉันนั้น ครั้นตัดดังนั้นแล้ว จึงพาข้าราชบริพารออกผนวดในสำนักท่านฤาษีหัตถิปาละ ในบริเวณป่าหิมพานต์นั่นแหล ท่านหัตถิปาละฤาษีจึงประกาศข้อความนั้นว่า พระเจ้าเอสุการีมหาราช ผู้ชนะ10 ทิศ ทรงภาสิทธิพระคาถานี้แล้ว ทรงสละราชสมบัติเสด็จออกผนวด เปรียบปานดั่งช้างซับมัน สลัดปอกเหล็กออกไปได้ฉะนั้น เมื่อพระราชาทรงสละราชสมบัติเสด็จออกผนวดแล้ว ประชาชนชาวพระนครที่ยังเหลือ จึงพากันเข้ากราบบังคมทูลพระราชเทวีว่า ข้าแต่พระเทวี เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกผนวดแล้ว ขอพระแม่เจ้าได้โปรดเป็นพระเจ้าอยู่หัวของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด โปรดได้ปกครองข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยธรรมสม่ำเสมอด้วยเถิด พระเจ้าข้า พระราชเทวีตรัสว่า เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกผนวด ฉันก็จักออกบวชด้วยเหมือนกัน ประชาชนชาวพระนครพากันออกบวชหมด ไปตั้งสำนักอยู่ด้วยหัตถิปาละฤาษี สมาคมของฤาษีหัตถิปาละ จึงเป็นสมาคมใหญ่ เช่นสมาคมอโยครกุมาร ฉะนั้น การบวชของท่านฤาษีหัตถิปาละนี้ จัดเป็น เนกขัมมะอุปบารมี